The Artist of the Week แนะนำงานเพลงใหม่ล่าสุดจากศิลปินไทยไม่จำกัดค่าย และศิลปินในรอบ 7 วันที่เราอยากแนะนำในสัปดาห์นี้ ได้แก่
เธอจำได้ไหม วันที่เธอจากลาฉันไป เธอว่ามีใครใหม่และเขา ดีกว่าฉัน แล้วในวันนี้เธอจะมาขอคืนดีซะงั้น มีคำถามมากมายที่ฉันอยากจะถามเธอ โอ้ เธอคิดเอาเองใช่ไหมว่าฉันจะรอเธออยู่ตรงนี้ เธอคิดเอาเองใช่ไหมว่าฉันจะรอเธออยู่เรื่อยไป เธอคิดเอาเองใช่ไหมว่าเธอวิเศษกว่าใครไม่ว่าหน้าไหน เธอหลงตัวเองไปไหม สำคัญตัวเองไปไหม คอยดูแล เททั้งใจให้เธอเรื่อยมา เธอว่าเขาดีกว่าแต่ฉัน ว่าสิ้นวัน ทำไมวันนี้เธอกลับมาขอคืนดีอีกครั้ง นี่เธอบ้าหรือว่ายังไงที่ไม่รู้ตัวโอ้ เธอคิดเอาเองใช่ไหมว่าฉันจะรอเธออยู่ตรงนี้ เธอคิดเอาเองใช่ไหมว่าฉันจะรอเธออยู่เรื่อยไป เธอคิดเอาเองใช่ไหมว่าเธอวิเศษกว่าใครไม่ว่าหน้าไหน เธอหลงตัวเองไปไหม สำคัญตัวเองไปไหม เธอคิดเอาเองใช่ไหมว่าฉันจะรอเธออยู่ตรงนี้ เธอคิดเอาเองใช่ไหมว่าฉันจะรอเธออยู่เรื่อยไป เธอคิดเอาเองใช่ไหมว่าเธอวิเศษกว่าใครไม่ว่าหน้าไหน เธอหลงตัวเองไปไหม สำคัญตัวเองไปไหม เธอหลงตัวเองเกินไป เธอรู้ใช่ไหม เธอคิดเอาเอง เธอไม่ได้วิเศษเธอไม่ได้วิเศษโอ้ เธอไม่ได้วิเศษเธอไม่ได้วิเศษ
สวัสดีครับคุณกำลังอยู่กับ BananaMaxTV เรื่องดนตรีไม่มีวันจบนะครับ The Artist of the Week ค่ำคืนนี้ผมอยู่กับนี่เลยครับ TANNIE LEE ครับผมสวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ สวัสดีแทนนะครับ
ครับ
เราเจอกันแต่ตามงาน
อืม
ตามคอนเสิร์ต
แล้วก็หลายปีด้วย <laughs> ครับ
ใช่นานแล้วรู้จักกันนานแต่ไม่เคยได้นั่งคุยกันแบบจริงจังเลย
ครับผม
อันนี้เป็นครั้งแรกก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณก่อนที่มาเยือนทาง Banana Max TV นะครับซึ่งก่อนที่จะบันทึกเทปนี้เราก็มีการบันทึกเทปรายการปลดล็อก
อ๋อขอบคุณเช่นกันครับ ครับ
ไปหนึ่งรายการซึ่งนี่ก็นั่งฟังอยู่ ดังนั้นคำถามที่หลายๆคนที่จะได้ดูในรายการ The Artist of the Week ค่ำคืนนี้
ครับผม
จะแตกต่างออกไป
อืม
ผมจะถามคำถามที่ศิลปินก็ไม่รู้ว่าผมจะถามอะไร
โอ้โห
และผมก็ไม่รู้ว่าผมจะถามอะไรเหมือนกัน
<laughs> ครับ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นโอเคสำหรับพูดถึงซิงเกิลล่าสุดที่ปล่อยก่อนก็เท่าที่มีข้อมูลอันนี้เพลงที่4แล้วเนาะ
อืม เพลงที่สี่ครับ
ที่ ทำเดี่ยว
ครับ
ก่อนหน้านี้เรารู้จักกันตอนนั้น ทำวงโดส
ครับ
มาเริ่มมาทำเป็น ศิลปินเดี่ยวเมื่อตอนช่วงไหนฮะ
ช่วงโควิด2019ครับคือประมาณ2019 2020ช่วงนั้นครับ
ครับ ก็เริ่มทำจริงๆแล้วก็คือ โดยปกติเป็นคนทำดนตรีอยู่แล้วแต่งเพลงเองอยู่แล้ว
ใช่ครับ ครับผม
ตอนสมัยโดสนี่มีส่วนร่วมยังไงบ้างในด้านนี้
ผมจะเป็นทุกอย่างที่เป็น part กีตาร์บางเพลงก็จะเป็นคนขึ้นโครง แล้วก็นั่นแหละครับอัดแต่เนื้อเพลงกับเมโลดี้ผมไม่แตะนะครับ ก่อน
อันนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่เขียนเพลงของตัวเองหมายถึงว่าในพอมาทำเดี่ยวเนี่ย
ใช่ถ้าในเชิงของความจริงจังใช่ครับเขียนเพลงในเชิงที่แบบมีเมโลดี้และมีเนื้อร้องด้วยครับ
ครับ ก่อนหน้านี้เคยเขียนให้ใครไหมฮะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยนี่ครั้งแรก
ใช่ครับ
แปลว่าความฝันเราตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยเราก็เคยมีความฝันที่จะแบบเป็นศิลปินที่แบบ ถ่ายทอดผลงานที่เราอยากจะนำเสนอหรือเปล่าในช่วงแรก
ไม่ใช่ครับจริงๆแล้วความฝันของผมตั้งแต่เด็กแต่ไหนแต่ไรผมไม่ได้อยากเป็นนักร้องครับผมอยากเป็นมือกีตาร์
อืม ครับ
ครับ
อ๋อจริงๆอันนั้นแปลว่าความฝันนั้นมัน complete ละ
มันไม่ได้ complete ครับมันมือกีตาร์ในเชิงที่แบบว่าอยู่ในวงที่ประสบความสำเร็จมีเพลงฮิตด้วยมีงานเยอะๆอย่างเงี้ยนั่นคือความฝันผมครับ
ได้เป็นมือกีตาร์ อ๋อ ครับ อือฮึ งั้นการอยู่ๆที่มือกีตาร์คนหนึ่งที่ไม่ได้ ชอบร้องเพลง แต่อยู่ๆมาเขียนเพลงแล้วก็ร้องเพลง
อืม
แล้วก็เป็นงานเดี่ยวด้วย
ครับ
อะไรทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ครับ
คือเรารู้สึกว่าเราดวงชะตาในการทำวงดนตรีของเราเนี่ยมันค่อนข้างจะไม่ค่อยเข้าข้างเราเท่าไหร่มันค่อนข้างจะซวยคือเราก็ทำมาหลายวงนะแล้วมันก็จะล่มหมดมันก็จะล่มด้วย
อือฮึ
เรื่องราวต่างๆนานาเหมือนเดิมคนเวลาไม่เท่ากันความต้องการของสมาชิกวงไม่เท่ากัน passion ไม่เท่ากัน
อือฮึ
แล้วเราเหนื่อยมากเราเหนื่อยมากว่าแบบว่านี่เราต้องยุบวงเราต้องออกจากวงนี้อีกแล้วแล้วเราจะไปหาใครที่ไหนมาอีกเราต้องไปหาสมาชิกคนนู้นคนนี้มาอีกด้วยที่เราไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นเหมือนเดิมไหม
อืม อือฮึ
เราก็เลยคิดว่าทางออกที่ดีที่สุดของเราอ่ะคือการเป็นนักดนตรีที่เล่นที่ร้องเพลงไปด้วยเป็นมือกีตาร์ที่ร้องเพลงไปด้วยไปเลยจบทุกปัญหา
ครับ อืมซึ่งแน่นอนการทำงานมันแตกต่างกันอยู่แล้ว
ใช่
ระหว่างการทำงานแบบวงกับแบบเดี่ยว
ใช่ครับ
เปรียบเทียบให้ฟังหน่อยว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างครับ
จริงๆทำงานเป็นวงเนี่ยข้อดีของมันคือเรามีเพื่อน
อือฮึ
ข้อที่สองคือเรามีคนที่แบ่งเบาหน้าที่ต่างๆไม่ว่าจะในเชิงของการไปเล่นบนเวทีไม่ว่าจะเชิงของการทำเพลงก็ตาม แต่ว่าข้อเสียคือ ด้วยความเป็นวงนะผมจะบอกว่าวงดนตรีเนี่ยผมมองว่ามันเหมือนแฟนนะ
ครับ
มันเหมือนแฟนครับ
อือฮึ
คือเวลาคนเราสมมุติเป็นแค่สองคนคนที่คบกันสองคนเนี่ยวันหนึ่งอยู่ดีคนหนึ่งเขาเกิดมีความต้องการมากขึ้นในชีวิตสมมติว่าเขาต้องการความมั่นคง
อืม
ต้องการที่จะเห็นอนาคตตัวเองว่านี่เราไม่ได้คบกันแค่สนุกสนุกแล้วนะเราต้องการที่จะ ต่อยอดเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่อีกคนนึงอาจจะแบบยังติดสนุกอยู่ยังอยู่ในวัยที่ยังอยากจะเล่นยังอยากจะชิลๆอยู่อย่างเงี้ย มันก็ไม่แปลกที่ต้องแยกทาง
อืม
ครับผมอันนี้
อืม งั้นพูดถึงวงโดสณปัจจุบันเนี่ย ยังมีการเดินทางกันต่อหรือว่ายังไงบ้างตอนนี้ไม่ได้อัปเดตกันเลยพี่
เมื่อล่าสุดผมเพิ่งเจอสมาชิกไป เจอออฟไปเมื่อ2-3 วันก่อนนี้เขาก็ยังทำกันอยู่
ครับ อาก็ยังอยู่ในตรงนี้แหละแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยการออกมันได้มาทำเดี่ยวเนี่ยมันน่าจะแบบตรงใจเราที่สุดในการทำงานอิสระ
ครับ ครับ ใช่ครับเรารู้สึกว่าเราเป็นคนใจร้อนเพราะเรารู้สึกว่า เราก็เลข3ขึ้นแล้วนะเราก็กลัวว่าถ้าเราปล่อยตัวเองให้ผ่านไปเรื่อยๆอ่ะ
อือฮึ ครับ
มัน จะสายไป เพราะฉะนั้นเราต้องรีบแล้วรีบสุดคือยังไงรีบสุดคือทำเองคนเดียวครับ
อา ซึ่งการเลือกเส้นทางในการวันหนึ่งเราบอกว่าเราอยากเป็นมือกีตาร์แล้วก็เราทำวงมาแล้วหลายวงแล้วมันยังไม่ประสบความสำเร็จที่อย่างที่เราหวังเอาไว้
ใช่ครับ
แต่เราก็ไม่ได้เลือกเบนเข็มไปใช้ชีวิตในส่วนอื่นยังอยู่ในการทำเพลงอยู่กับเสียงดนตรี
ครับ
อะไรที่มันทำให้เราตัดสินใจยังอยู่กับตรงนี้แล้วก็ออกมาเดี่ยว
ก็จริงๆแล้วถ้าพูดตรงๆชีวิตผมอะที่มันแบบ แรงผลักดันที่จะแบบตื่นขึ้นมาวันต่อไปไม่ว่าอะไรมันคือดนตรีอย่างเดียวเลยครับผมไม่เคยผมรู้ตัวเองว่าผมไม่ใช่คนเก่งแม้ว่าผมจะเป็นนักแสดงเป็นนายแบบด้วยผมไม่ได้ชอบมัน ผมไม่ได้เก่งเรื่องธุรกิจเลยผมไม่ได้เก่งเรื่องอะไรผมสิ่งเดียวที่ผมจริงจังกับมันแล้วผมได้คะแนนเต็มมาตลอดตั้งแต่เด็กอะคือดนตรีเพราะฉะนั้นอะผมจะต้องเอามันให้เป็นอาชีพที่เลี้ยงตัวเองให้ได้
สิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุด
ใช่
เราก็อยากจะอยู่กับมันไปให้นานที่สุด
แล้วถ้าเรารักมันจริงๆอ่ะแล้วเราทำงานกับมันอ่ะมันก็เหมือนจะไม่ใช่งานใช่ไหมมันเหมือนเป็นได้ไปเที่ยวทุกวัน
ใช่ ใช่ครับ
ชีวิตเราคงมีความสุขมากเลย
พูดถึงซิงเกิลที่4ละอันนี้ที่ปล่อยมาชื่อเพลงว่าอะไรนะไม่
ไม่ได้วิเศษ
ได้วิเศษ
ครับ
ก็มันเป็นความรู้สึกอยากรู้เหมือนกันว่าจริงๆคือพี่เป็นคนเขียนเพลง
อืม
พอเราได้ฟังเพลงแล้วเฮ้ย แทนเขียนเพลงอันนี้เป็นเพลงที่4หรือว่าเพลงที่
ซิงเกิลที่สี่แต่ว่าถ้าเขียนมาในระยะเวลาที่ทำเดี่ยวนี่คือเขียนเป็นร้อยเลยครับ
ถ้าเขียนเอง เขียนเป็นร้อยเลยเขียนเป็นร้อยแต่ว่านี่คือ
เขียนเป็นร้อยเลยครับ
เป็นเพลงที่4ที่ปล่อยมาในนามตัวเอง
ใช่ครับ
โอ้เข้าใจละคือตอนแรกอะผมเอ๊ะ บางคนนะการเป็นศิลปินยุคนี้บางคนเขียนเพลงได้หนึ่งเพลงก็ปล่อยแล้วอะนึกออกไหมแล้วเราก็รู้สึกว่าเขาก็
อืม
ทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นแต่พอมาฟังว่าเอ้ยเราเขียนเพลงมาเป็นร้อยเพลงละ
ครับ อืม
มันหมายถึงว่าการได้ฝึกฝน ได้ลองผิดลองถูกจนหาสิ่งที่ดีที่สุดก่อนที่จะปล่อยมันออกมา
ใช่ครับ ครับ
อือฮึ
คือก็จริงๆแล้วอ่ะแทนอ่ะภาษาที่แทนพูดได้ภาษาแรกคือภาษาอังกฤษแทนไม่ได้พูดไทยแทนภาษาไทยแทนไม่เก่งทุกวันนี้เขียน
อืม ครับ
Facebook ยังเขียนสะกดผิดอยู่เลย
อ่า
แต่ว่า เราอยู่ประเทศไทยเราก็รู้ว่าอนาคตเราต้องอยู่ที่นี่อะนะเราก็พยายามที่จะศึกษาภาษาไทยแล้วก็ตอนเขียนแรกๆนี่ผมไม่เคยเข้าใจคำว่าสัมผัสเลยสัมผัสคำ
อืมอืม
แล้วผมเรียนรู้จากไหนผมเรียนรู้จากการฟังเพลง ผมก็ฟังเพลงว่าอ๋อคำนี้มันสัมผัสกับคำนี้
อืม
มันต่างกับเพลงฝรั่งนะ แล้วก็ลักจำมาครับผม
อืม ใช่เพราะว่ามันมีเอกลักษณ์ของมันอยู่อะอย่างสัมผัสของฝรั่งเราก็จะเห็นสมมติสัมผัสท้าย
ใช่ ใช่
เออ
ซึ่งมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นสระ
ใช่
มันจะลงท้ายด้วย อาจจะมีตัว N อะไรเงี้ยอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนกันเลย
อ่าฮะ ใช่แต่พอเป็นเพลงไทยเนี่ยทั้งเรื่องวรรณยุกต์ทั้งหลายๆอย่าง
ใช่ ครับผม
อ่าฮะแต่แทนทำได้ดีมากแล้วก็ชอบมากๆกับซิงเกิลล่าสุดเนี่ย
ขอบคุณมากที่ถ้า ความจริงก็ดีครับ
ผมว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่แบบเอ้ยผมฟังแล้วหนึ่งนอกจากจะติดหูแล้วเรารู้สึกว่าเราสัมผัสได้ถึง สิ่งที่ศิลปินอยากจะเสนอออกมานำเสนอออกมานะครับจริงๆแล้วเป็นคนเขียนเพลง
ครับ ขอบคุณมากครับพี่
ตัวเองโอเคแต่ว่ามีไอดอลในการเขียนเพลงไหมครับมีชื่นชอบลายมือใครบ้าง
ไอดอลใช่ไหมครับไอดอลผมก็ผมไอดอลผมคือ
อือหือ
พี่กบครับ
พี่กบบิ๊กแอด
พี่กบแอสครับ
ครับผม
ก็จริงๆผมก็เป็นแฟนเพลง Big Ass ตั้งแต่เด็กอะนะตั้งแล้วก็ผมก็ติดตามงานแกมาตลอดแล้วก็จะบอกว่าจริงๆแล้วไอ้พวกเรื่องสัมผัสต่างๆนานาเนี่ย
อ่า
ผมไม่เรียนรู้จากใครผมเรียนรู้จากการฟังเพลงเขา
อืม
อืม
เพราะว่านี่ก็มืออาชีพ
ใช่ผมเรียนรู้
ที่เขียนเพลงดังๆมาแล้วเป็นร้อย
ครับ
พี่กบก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็น
ครับ
แรงบันดาลใจของผมเหมือนกันของพี่เหมือนกันนะครับ ทีเนี้ย เรื่องเขียนเพลงผ่านไปแล้วเรื่องดนตรีเราเริ่มรู้จักที่จะเรียบเรียงเพลงเมื่อตอนไหนฮะโอเคเราเป็นมือกีตาร์
อืม
น่าจะฝึกด้วยมือด้วยกีตาร์ก่อนตัวแรกหรือเปล่าครับ
ใช่ครับกีตาร์ครับ
ในชีวิต เสร็จแล้วเรื่องการที่จะมาเรียบเรียงชิ้นอื่นๆในการทำเพลงเนี่ย
อืม
ไปฝึกตอนไหนแล้วก็มันเข้ามาในชีวิตตอนไหนบ้างอืม
จริงๆมันเข้ามามันก็จริงๆมันเหมือนเป็นอันนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องอัตโนมัติเลยครับอย่างเช่นเรียบเรียงเพลงว่ามันเป็น
อืม
sense อัตโนมัติว่าเพลงมันก็เพลงทั่วไปป๊อปทั่วไปมันก็จะประกอบด้วย intro verse แล้วก็ hook แล้วก็ verse อาจจะมี bridge บ้างอะไรเงี้ย
อืม
เราก็มองเป็นกราฟ สมมุติว่ามันก็กราฟมันก็ได้หลายแบบ intro มาใหญ่เข้า
ครับ
verse
อืม
เล็กลง
อืม
แล้วค่อยเป็น pre ใหญ่ขึ้นหน่อยหนึ่ง hook ใหญ่ แล้วก็กลับมาเล็กลงถ้ามี
อืม
bridge อาจจะใหญ่มากอะไรเงี้ย
อ่า ครับ
เรารู้สึกมันเป็น sense ที่เราเข้าใจมาตลอดเลยครับ
อืมคือเราเล่นเพลงเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันมีท่อนอะไรบ้าง
ใช่แล้วเราจะรู้ว่าเราต้องเล่นเบาตรงไหน
อืม
ครับ
ก็เลยเป็นที่มาว่าพอมันได้เรียนรู้ในการทำเพลง
ครับ
ดังนั้นผมไปดูในเครดิตแล้วเนื้อร้องทำนองเรียบเรียง
ครับ
รวมทั้ง produce ด้วย
ครับ
ก็ทำคนเดียวแล้วก็มีใครมาช่วยในซิงเกิลนี้บ้างครับ
produce ผมจะทำกับพี่โอ๊คครับ
พี่โอพี่แอด
ช่วยในเรื่องของ production ทุกอย่างครับ
ครับผมอืมแล้วเรื่องของ Mix Mastering พวกนี้
Mastering ก็แล้วแต่เพลงแต่เพลงนี้จะเป็นพี่โอ๊คทำครับ
ครับ พี่โอ๊คทำด้วยนะครับ เพลงนี้ปล่อยออกมาตอนนี้วางแผนไว้ยังไงบ้างครับนอกจากจะ ได้ดูกันทาง YouTube กันทางช่องของ
ครับ
Microwave
ครับ
หลังจากนี้ จะมีอะไรให้เราได้ติดตามกันต่อครับ
จริงๆผมก็ทำเพลงเรื่อยๆทีนี้ผมเขียนเพลงทุกวันแล้วผมก็มีเป้าหมายว่าอยากจะทำให้งานของเราอะมันชัดเจนขึ้น
อือฮึ อืม ครับ
มันแข็งแรงแล้วมันชัดเจนว่าโอเค แนวทางเนี้ยมันคือแทน
อืม
ให้มันแบบ ฝังไว้ว่าเออเนี่ยมีศิลปินแบบนี้อยู่นะแทนอะไรเงี้ยครับ
ครับ จริงๆเราบอกว่าเราไม่ได้ชอบร้องเพลงตั้งแต่ต้นแต่ว่าเราร้องเพลงดีมากเลยนะ
ผมครับผม
เป็นคนใช้เสียงโทนเสียงที่ มีเอกลักษณ์ของตัวเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ วิธีการถ่ายทอดพอเราได้เล่าเนื้อหาที่เราเขียนเองพี่ว่าน่าจะช่วยให้เรารู้สึกว่าคนฟังก็น่าจะสัมผัสได้
ครับ
อืม
เรื่องนี้มันจริงๆร้องเพลงไม่ต่างจากกีตาร์
อืม อืม
กีตาร์ไม่ว่าจะ rhythm หรือโซโล่เลยครับคือเราแค่ต้องผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของการว่า ตอนไหนต้องเบาตรงไหนต้องหนัก
อืม อืม
เท่านั้นเองเลยผมรู้สึกว่าผมไม่ใช่คนเสียงเพราะหรอกผมไม่ได้ร้องเพลงเก่งหรอกแต่ผมอาจจะแบบผมจะเข้าใจว่า
อืม
dynamic มันคืออะไรมากกว่าครับ
อืม งั้นทิศทางเท่าที่ฟังทางดนตรีก็จะมีความบลูส์ผสมลงไปมีความร็อกผสมลงไป
ครับ
อันเนี้ยจริงๆแล้วตั้งแต่เด็กเนี่ยเราเริ่มเสพดนตรีทางนี้มาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ฮะ
ตั้งแต่เด็กๆเลยก็ตั้งแต่10 11 12 13ผมก็เริ่มฟังเพลงแล้วครับ
อืม อืมก็ฟังมาตั้งแต่วัยรุ่นไล่มา
ใช่ครับ
พูดถึงชีวิตส่วนตัวบ้างแล้วกันโอเคเมื่อกี้เราบอกว่าเราใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลัก
ครับ ครับ
ในการดำเนินชีวิตตั้งแต่ตอนโน้น เป็นคนที่ไหนครับตอนพื้นเพชีวิตเลย
เป็นคนกรุงเทพนะครับแต่ว่าคุณพ่อผมเป็นคนเกาหลี
อือฮึ อ่าเป็นนามที่นามสกุล
แล้วคุณแม่ผมเป็นคนไทยผมเลยนามสกุลลี
อือฮึ ใช่
แล้วผมไม่ได้เรียนโรงเรียนไทยผมเรียนโรงเรียนนานาชาติ
ครับ
ก็ไม่ได้ happy หรอกแต่ว่ามันก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวของการฟังเพลงแล้วก็ภาษาด้วย
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งภาษาที่ผมใช้ทุกวันก็จะเป็นภาษาอังกฤษครับ
อืมก็เลยได้เอามาปรับใช้กับตรงนี้ได้ด้วยโอเคนะครับอยากให้แทนฝากผลงานหน่อยเพราะว่าหลายๆคนที่ดูทาง BananaMaxTV จริงๆอาจจะรู้จักตอนวงโดสกันอยู่แล้วล่ะ
<laughs> ครับผม
เคยคุยเคยอะไรกันอยู่แต่ว่าอันเนี้ยฝากผลงานในฐานะศิลปินเดี่ยวกับทางแฟนเพลงอีกหน่อยครับ
ได้ครับผมTANNIE LEEนะครับผมก็ถือว่าเป็นศิลปินหน้าใหม่แล้วกันเพิ่งทำมาได้1ปีนะครับตอนนี้ก็จะมีเพลงให้ฟังกัน4เพลงก็จะมีเพลงเทียบเท่าเธอไม่ได้มีเพลงกบในบ่อน้ำชีวิตเคยดีกว่านี้ล่าสุดก็จะเป็น ไม่ได้วิเศษนะครับติดตามได้ที่ช่อง YouTube ของ Marco Wave นะครับแล้วก็จะมีFacebook ผมชื่อว่า TANNIE LEE Instagram ชื่อว่า Bluesy TANNIE LEE ส่วนเพลงนี้สามารถฟังในสตรีมมิ่งต่างๆได้ด้วยครับ
ครับผมฝากTANNIE LEEไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังดู BananaMaxTV เรื่องดนตรีไม่มีวันจบนะครับก็เราจะเจอกันทุกครั้งนะครับกับรายการ The Artist of the Week ทุกวันศุกร์นะครับสัปดาห์หน้าเราจะเจอใครกันต่อสัมภาษณ์ใครกันต่อหรือว่าอยากให้เราคุยกับใครนะครับคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับวันนี้ขอบคุณแทนมากๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีคร
ครับขอบคุณมากเช่นกันครับพี่คัรับ
บ